กล่าวว่าบุญกุศลที่ได้ถวายภัตตาหารแด่พระเณรในครั้งนี้ก็ให้อุทิศไปให้พญานาคพอตกตอนกลางคืนคืนนั้นพญานาคก็ได้มาหาและก็บอกว่าพวกเขาได้รับบุญกุศลในครั้งนี้แล้วนะครับซึ่งก็เลยทำให้มีคนมาขอพรที่เศียรพญานาคกันอย่างล้นหลามทางเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องมีพานสำหรับไว้ใส่กระเป๋าเงินหรือสิ่งของที่จะนำมาขอพรกับเศียรพญานาคนะครับเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยเคยมีการนำสิ่งของไปวางบนลิ้นจนทำให้ลิ้นหักแล้วก็มีการซ่อมแซมกันไปนะครับก็เลยมีการขอร้องกันว่าพยายามอย่าไปสัมผัสและก็ขอพรกันอย่างระมัดระวังด้วยนะครับ
ขวาหรือซ้ายนะขวาหรือซ้าย ลงแล้วเหรอ มันมีคนเป็นสายสืบ
เตยบอกว่าติ๊กเป็นคนสวยและรวยมาก มึงต้องพูดดีแล้ว
ตรงจุดนี้นะครับคือเศียรพญานาคเศียรที่1นะครับซึ่งมีคนรอต่อคิวค่อนข้างเยอะเลยนะครับทางไกด์ของพวกเราเนี่ยก็เลยแนะวิธีการ block shot เพื่อ